สวัสดีครับ ผู้เข้ารับการอบรม การดับเพลิงขั้นต้น การฝึกซ้อมดับเพลิง และฝึกซ้อมอพยพหนีไฟ ภาคทฤษฎีทุกๆท่านครับ ก่อนที่จะเริ่มเข้าเนื้อหาสาระสำคัญต่างๆ เรามาดูตัวอย่างภัยที่อาจเกิดขึ้นได้ในทุกวันนี้กันครับ เช่น อัคคีภัยเพลิงไหม้ อุทกภัยน้ำท่วม วาตภัยลมพายุ ภัยแล้ง ภัยหนาว โรคระบาดจากคนพืชสัตว์ แผ่นดินไหว ภูเขาไฟระเบิด ไฟไหม้ป่า การจราจร การก่อการร้าย ทั้งหมดที่กล่าวมานี้ ถือเป็นตัวอย่างที่สำคัญ ที่เราทุกคนต้องให้ความสำคัญ และตระหนักรู้ถึงการป้องกันหากเกิดเหตุเหล่านี้เกิดขึ้น ต่อไปเริ่มเข้าเนื้อหาของอัคคีภัย เกี่ยวกับการฝึกซ้อมดับเพลิง และฝึกซ้อมอพยพหนีไฟ ว่าทำไมต้องมีการจัดอบรม และให้ฝึกซ้อมอพยพหนีไฟกันทุกปี ตามกฎกระทรวง ข้อ ยี่สิบเจ็ด ให้นายจ้างจัดให้ลูกจ้างไม่น้อยกว่าร้อยละสี่สิบ ของจำนวนลูกจ้างในแต่ละหน่วยงานของสถานประกอบกิจการรับการฝึกอบรมการดับเพลิงขั้นต้น โดยให้ผู้ที่ได้รับใบอนุญาตจากกรมสวัสดิการ และคุ้มครองแรงงานเป็นผู้ดำเนินการฝึกอบรม และข้อ สามสิบ ให้นายจ้างจัดให้ลูกจ้างทุกคนฝึกซ้อมดับเพลิง และฝึกซ้อมอพยพหนีไฟพร้อมกันอย่างน้อยปีละหนึ่งครั้ง ทั้งนี้ให้ลูกจ้างของนายจ้างทุกรายที่ทำงานอยู่ในอาคารเดียวกัน และในวัน และเวลาเดียวกันทำการฝึกซ้อมพร้อมกัน ฝ่าฝืนจำคุกไม่เกินหนึ่งปี หรือปรับไม่เกิน สี่แสน บาท หรือทั้งจำทั้งปรับลงวันที่ เจ็ด ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า และอ้างอิงตามกฎกระทรวง เรื่องกำหนดมาตรฐานในการบริหารจัดการ และดำเนินการด้านความปลอดภัย อาชีวนามัย และสภาพแวดล้อมในการทำงานเกี่ยวกับการป้องกัน และระงับอัคคีภัย จัดให้ทำแผนก่อนเกิดเหตุเพลิงไหม้ ประกอบด้วย แผนรณรงค์ป้องกันอัคคีภัย แผนการอบรม แผนการตรวจตรา จัดให้ทำแผนขณะเกิดเพลิงไหม้ ประกอบด้วย แผนการดับเพลิง แผนการหนีไฟ แผนการบรรเทาทุกข์ ซึ่งหมายถึงขณะเกิดเหตุ และจำให้ทำแผนหลังเกิดเหตุเพลิงไหม้ ประกอบด้วย แผนบรรเทาทุกข์ ซึ่งหมายถึงหลังเกิดเหตุ แผนปฏิรูปฟื้นฟูเป็นต้น ต่อไปตัวอย่าง หลักจิตวิทยาเมื่อเกิดอัคคีภัย อาการตื่นตระหนกตกใจ แสงสีของไฟความสว่างของการลุกไหม้หรือความมืด เสียงมีส่วนกระตุ้นทำให้เกิดความกลัวการตกใจหรือความเงียบ กลิ่นอันได้แก่ควันไฟคาวเลือดสารระคายเคือง สารเคมี ควันทำให้ทัศนวิสัยในการมองเห็นลดลง และมีสารพิษสะสมอยู่ อุณหภูมิที่เปลี่ยนไป ความร้อน กระตุ้นทำให้เกิดความกลัวได้ ตัวอย่างที่สองหลักจิตวิทยา เมื่อเกิดอัคคีภัย หนึ่ง ผู้เสียชีวิตหรือผู้บาดเจ็บรวมถึงสภาพจิตใจด้วย สอง ผู้เข้าช่วยเหลือผู้ที่ได้รับบาดเจ็บ สาม ผู้เข้าช่วยเหลือทำการดับเพลิง ได้แก่เจ้าหน้าที่ดับเพลิงองค์กรต่างๆ สี่ คนดูทั่วไปหรือที่เรียกว่าไทยมุง ซึ่งจะแบ่งเป็นสองกลุ่ม ได้แก่ ผู้อยากรู้อยากเห็น และผู้รอโอกาสลักทรัพย์ ต่อไปอัคคีภัยเกิดขึ้นได้ที่ไหนบ้าง หนึ่ง อาคารสูงหอพัก และอาคารที่พักอาศัยของผู้ป่วย สอง อาคารขนาดใหญ่พิเศษ อาคารชุมนุมคน โรงเรียน มหาวิทยาลัย สาม ภัตตาคาร โรงแรมโรงมหรสพสถานบริการ สี่ โรงงานอุตสาหกรรมโรงซักอบ รีด ห้า คลังเก็บวัตถุระเบิด หก ห้องทดลอง ห้องเตรียมอุปกรณ์ เจ็ด ชุมชน ซึ่งการประกอบกิจกรรมเหล่านี้ มีความเสี่ยงสูง ต้องใช้มาตราการในการป้องกัน การเกิดอัคคีภัยเป็นพิเศษอีกด้วย ต่อไปเรามาดูตัวอย่าง เหตุเพลิงไหม้ในแต่ละสถานที่กันครับ เริ่มที่สถานที่โรงแรมรอยัลจอมเทียน เหตุเมื่อวันที่ สิบเอ็ด กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบ เหตุเพลิงไหม้ในครั้งนี้ทำให้มีผู้เสียชีวิตในที่เกิดเหตุรวม เก้าสิบหก ศพ ตัวอย่าง เหตุเกิดเพลิงไหม้สถานที่โรงงานเคเคดอ เหตุเกิดเมื่อวันที่พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบหก เหตุเกิดในครั้งนี้ทำให้มีผู้เสียชีวิตในที่เกิดเหตุจำนวน หนึ่งร้อยแปดสิบแปด ศพ ตัวอย่าง เหตุเพลิงไหม้อาคารยูไนเต็ดยูเนียพาน เมื่อวันที่ เจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด พื้นที่ที่เกิดเหตุ เป็นอาคารตึกแถวสูง สี่ ชั้น เมื่อเกิดเหตุเพลิงไหม้ขึ้น อาคารตึกได้ถล่มลงเป็นเหตุทำให้มีผู้เสียชีวิตครั้งนี้ ทันที สี่ ศพ ตัวอย่าง ภาพเหตุการณ์แผ่นดินไหวที่ประเทศญี่ปุ่น ภาพตัวอย่าง อุปกรณ์ตรวจจับคลื่นเสียงแผ่นดินไหว ภาพตัวอย่าง ไฟไหม้ ป้ายโฆษณา ริมถนนอาจนรงค์ ตัวอย่าง ภาพเหตุการณ์เพลิงไหม้ โรงแรมแมนดาริน ซึ่งเหตุเพลิงไหม้ในครั้งนี้ เจ้าหน้าที่สามารถช่วยเหลือออกมาได้ทุกคน โดยไม่มีผู้เสียชีวิต ตัวอย่าง เพลิงไหม้โรงงานจินดาเฟอร์นิเจอร์ เหตุในครั้งนี้ได้มีผู้เสียชีวิตถูกไฟคลอกย่างสด ดำเป็นตอตะโกหนึ่งศพ คือเจ้าของโรงงาน หลังย้อนกลับเข้าไปขณะเพลิงไหม้ เพื่อไปเอาเงินสดหลายล้านบาทที่เก็บไว้กระขนออกมา ตัวอย่าง เหตุเพลิงไหม้ บ้านและหญิงสาวสติฟั่นเฟือง เหตุเนื่องมาจากใช้แก๊สไม่เป็น พอลองใช้แก๊ส ก็เกิดรั่วจนลุกไหม้ย่างสดตัวเองไปพร้อมกับบ้านที่จังหวัดพิษณุโลก ตัวอย่าง เหตุเพลิงไหม้ ผับซานติก้าย่านเอกมัย เมื่อวันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง เหตุครั้งนี้ถือเป็นที่สะเตือนใจเป็นอย่างมาก เนื่องจากในที่เกิดเหตุพบผู้เสียชีวิตเป็นจำนวนมากรวม หกสิบเจ็ด ศพ และบาดเจ็บอีก สองร้อยสี่สิบสาม ราย ต้นเหตุมาจากการจุดพลุไฟภายในผับเพื่อฉลองส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ทำให้เกิดเพลิงลุกไหม้ขึ้น และลักษณะของพื้นที่ผับจะเป็นสองชั้น การใช้ทางออกต้องใช้ช่องทางเดียว และเมื่อเกิดเหตุเพลิงไหม้ สภาพอากาศภายในผับจะมืด ทุกคนต่างแย่งกันออกทางเดียวเป็นเหตุให้เหยียบกัน จนเสียชีวิตเป็นจำนวนมากณจุดนี้ และช่องทางหนีไฟภายในผับอีกด้านใช้งานไม่ได้ เนื่องจากถูกล็อกกุญแจไว้ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งสาเหตุที่ทำให้มีผู้เสียชีวิตเป็นจำนวนมาก ตัวอย่าง เหตุเพลิงไหม้ เซ็นทรัลเวิลด์ เหตุครั้งนี้เกิดจากการก่อจราจลไม่มีผู้เสียชีวิตหรือได้รับบาดเจ็บ ด้วยอย่างที่กล่าวมาทั้งหมดนี้ จะเห็นความเสียหายที่เกิดขึ้น ค่อนข้างรุนแรงกว่าที่จะคาดการไว้ได้ ดังโบราณเตือนไว้ว่า โจรปล้นสิบครั้ง ก็ไม่เท่าไฟไหม้ครั้งเดียว ต่อไป เรามาดูการติดต่อลุกลามของอัคคีภัย สิ่งใดบ้างที่อาจเป็นสาเหตุทำให้ไฟลุกลามได้ หนึ่ง การตกแต่งภายในใช้วัสดุไฟได้ง่าย สอง ผนังกันไฟบกพร่องหรือไม่สมบูรณ์ สาม ระบบสัญญาณเตือนภัยใช้ไม่ได้หรือไม่มี สี่ อุปกรณ์ในการดับเพลิงผจญเพลิงไม่เพียงพอ ใช้การไม่ได้ไม่ถูกต้องกับประเภทของไฟ ห้า การเปลี่ยนแปลงสภาพการใช้งานของอาคาร หก เก็บสิ่งของเหลือใช้ไว้จำนวนมาก เจ็ด บุคลากรขาดความรู้ ประสบการณ์ ต่อไป เรามาดูการสูญเสียชีวิตเมื่อเกิดอัคคีภัย มีสาเหตุอะไรบ้างที่อาจจะเป็นต้นเหตุหรือสาเหตุของการสูญเสียชีวิตได้เมื่อเกิดเพลิงไหม้ หนึ่ง บันไดทางหนีไฟมีแต่ใช้การไม่ได้ มีแต่ไม่เพียงพอ สอง การสนองตอบต่อสัญญาณเตือนภัย สาม ความซับซ้อนของอาคาร สี่ สิ่งบอกทางก็แสงสว่าง ห้า หาตำแหน่งหนีไฟไม่พบ หก การอพยพหนีไฟ ล่าช้า เจ็ด ขาดการฝึกซ้อมการเรียนรู้ แปด ห่วงทรัพย์สินของมีค่า ต่อไปมาตรฐานการป้องกันและระงับอัคคีภัย ซึ่งแผนการรณรงค์เป็นการสร้างจิตสำนึกให้ทุกคนได้ตระหนักถึงอันตรายจากอัคคีภัย ตัวอย่างเช่น หนึ่ง จัดทำห้าสอภายในองค์กร สอง จัดนิทรรศการ สาม งดหรือลดสิ่งเสพติด สี่ การใช้สื่อออนไลน์ ต่อไป แผนการตรวจตรา ถือเป็นการสำรวจตรวจสอบสิ่งที่มีและใช้อยู่ เพื่อลดอัตราความเสี่ยงคือการเกิดอัคคีภัยตลอดจนตรวจสอบ อุปกรณ์เครื่องใช้ในการดับเพลิงผจญเพลิง และต้องมีบันทึก ผลการตรวจอย่างชัดเจน อาทิ จุดเสี่ยงต่อการเกิดเพลิงไหม้ การใช้การเก็บเชื้อเพลิง และวัตถุไวไฟ แหล่งเก็บของเสียติดไฟง่าย แหล่งพลังงานความร้อน อุปกรณ์ที่ใช้ในการดับเพลิง ผจญเพลิง ทางหนีไฟเป็นต้น ต่อไป ในเรื่องของบุคลากร ประชาชน ถือเป็นสิ่งสำคัญมากที่จะช่วยป้องกัน เพื่อไม่ให้เกิดเพลิงไหม้ หรือหากเกิดเหตุเพลิงไหม้ แล้วสามารถเข้าระงับเหตุป้องกันไม่ให้ลุกลามไปต่อได้ จำเป็นต้องมีสิ่งต่อไปนี้ เช่น มีความรู้ มีจิตสำนึกในด้านความปลอดภัย จัดทำแผนป้องกันและแผนเผชิญเหตุ มีการซักซ้อมอยู่เป็นประจำ ประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ภายในภายนอก เพื่อมาอบรมให้ความรู้ความเข้าใจในเรื่องต่างๆให้ทราบ สิ่งเหล่านี้ล้วนสำคัญอย่างมากในมาตราฐานการป้องกัน และระงับอัคคีภัย ต่อไป สถานที่สิ่งปลูกสร้าง ก็มีส่วนประกอบสำคัญ ในมาตราฐานการป้องกัน และระงับอัคคีภัย ซึ่งอาคารและสถานที่ต่างๆ หากถูกสร้างได้มาตรฐานเป็นไปตามพระราชบัญญัติควบคุมอาคาร รวมทั้งมีปรับปรุงให้สอดคล้องกับสภาพในปัจจุบันอยู่เสมอๆ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของจัดทำแผนเส้นทางภายใน และภายนอกอาคารได้อย่างชัดเจน และสามารถใช้งานได้จริงหากเกิดเหตุเพลิงไหม้ขึ้น ทั้งหมดก็ถือเป็นอีกมาตราฐานการป้องกันไม่ให้เกิดความสูญเสียต่อชีวิตและทรัพย์สินขึ้นอีกด้วย วัสดุ อุปกรณ์ ต้องมีมาตรฐานว่าเหมาะกับการใช้งาน มีการปรับเปลี่ยนและเพิ่มเติมให้สมดุลกับการใช้งานในปัจจุบัน มีการตรวจสอบตลอดเวลา การเตรียมความพร้อมในการระงับอัคคีภัย หนึ่ง สำรวจพร้อมจัดอันดับจุดเสี่ยงอันตรายในแต่ละพื้นที่ สอง ประเมินสถานการณ์ไว้ล่วงหน้า สาม จัดเตรียมวัสดุอุปกรณ์ให้สอดคล้อง สี่ จัดทำแผนผังของอาคารพร้อมระบุจุดติดตั้งอุปกรณ์ดับเพลิง ผจญเพลิง ทางหนีไฟ บันไดหนีไฟ ขึ้นลงปกติ และลิฟต์ฉุกเฉิน ห้า กำหนดหรือมอบหมายให้มีผู้ปฏิบัติ หก จัดเจ้าหน้าที่ตรวจสอบทดสอบเป็นประจำ เจ็ด จัดการฝึกซ้อมเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติอยู่เสมอ หนึ่ง ก่อนเกิดเหตุเป็นความจำเป็นอย่างยิ่งที่สถานประกอบการ ต่างๆ จะต้องดำเนินการอย่างต่อเนื่องโดยมุ่งเน้น หนึ่งจุดหนึ่ง แผนการพัฒนาบุคลากร ให้มีความรู้ความชำนาญในเรื่อง การป้องกันมิให้เกิดเหตุเพลิงไหม้ การดับเพลิง และการเลือกใช้อุปกรณ์ดับเพลิง การผจญเพลิง และการใช้อุปกรณ์ การหนีไฟ การเคลื่อนย้าย การปฐมพยาบาล การสื่อสารและการประชาสัมพันธ์ ตัวอย่างลักษณะโครงสร้างอาคาร ดังภาพตัวอย่างที่เห็น จะสังเกตเห็นได้ว่าอาคารที่ถูกออกแบบโดยวิศวกรรม จะต้องออกแบบโครงสร้างอาคารตามแนวทางในกฎหมายควบคุมอาคารโดยต้องคำนึงถึง ความมั่นคงแข็งแรง ความปลอดภัยจากอัคคีภัย ผลกระทบต่อสุขภาพ ผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม สอดคล้องผังเมือง ผลกระทบต่อการจราจร ภาพตัวอย่างลานจอดเฮลิคอปเตอร์บนดาดฟ้า การออกแบบและสร้างลานจอดเฮลิคอปเตอร์บนอาคารด้านฟ้า ถือเป็นสิ่งสำคัญที่อาคารพาณิชย์ส่วนใหญ่ จะมีลานจอดเฮลิคอปเตอร์ไว้ ทั้งนี้เพื่อประโยชน์ทางด้านความปลอดภัย กรณีฉุกเฉินช่วยเหลือเร่งด่วน เช่นช่วยเหลือผู้ป่วยที่มีอาการโคม่าเข้าข่ายวิกฤต ช่วยเหลือผู้ได้รับบาดเจ็บช็อกหมดสติ หรือแม้กระทั่งเข้าช่วยเหลือผู้ที่ติดอยู่บนอาคารกรณีเกิดเหตุเพลิงไหม้ การแบ่งประเภทอาคาร เราสามารถวิเคราะห์แบ่งประเภทอาคารได้ง่ายๆ จากภาพนี้ หนึ่ง ประเภทบ้านที่อยู่อาศัย จะมีความสูงเฉลี่ยอยู่ที่ สิบห้า เมตร ความกว้างเฉลี่ยอยู่ที่ ห้าร้อย เมตร หรืออาจจะมากน้อยกว่านี้ก็ได้ ขึ้นอยู่กับการออกแบบตามผู้อาศัยของแต่บ้าน สอง อาคารขนาดเล็ก มีความกว้างเฉลี่ยตั้งแต่ หนึ่งพัน เมตร จนไปถึง สองพัน เมตร และความสูงเฉลี่ย สิบห้า เมตร จนไปถึง ยี่สิบสาม เมตร สาม อาคารขนาดใหญ่ มีความกว้างเฉลี่ยตั้งแต่ สองพัน เมตร จนไปถึง หนึ่งหมื่น เมตร และความสูงเฉลี่ยตั้งแต่ ยี่สิบสาม เมตรขึ้นไป สี่ อาคารขนาดใหญ่พิเศษ หรืออาคารสูงและขนาดใหญ่พิเศษ จะมีความกว้างเฉลี่ยตั้งแต่ หนึ่งหมื่น เมตรขึ้นไป ความสูงเฉลี่ยความสูงตั้งแต่ ยี่สิบสาม เมตรขึ้นไป การติดตั้งระบบป้องกันฟ้าผ่า จากภาพที่เห็นซ้ายมือคือภาพขณะฟ้าผ่าลงมายังพื้นโลก ซึ่งปัจจุบันได้มีเทคโนโลยี ตัวช่วยเพื่อลดความรุนแรงขณะที่เกิดฟ้าผ่านมาช่วยให้สิ่งปลูกสร้าง หรืออาคารสถานที่ของเรานั้นไม่เสียหาย หรือพนักงานเกิดการบาดเจ็บเพราะสายล่อฟ้า หรือระบบป้องกันฟ้าผ่านี้ จะทำหน้าที่ล่อให้ฟ้าผ่าลงในบริเวณที่เราต้องการได้ ต่อไปจะเป็นวิดีโอตัวอย่างการออกแบบการป้องกันฟ้าผ่า
การออกแบบระบบป้องกันฟ้าผ่า มีหน้าที่สำคัญคือ การนำพากระแสฟ้าผ่าที่เกิดขึ้นกับสิ่งปลูกสร้างต่างๆ ลงสู่พื้นดินอย่างรวดเร็ว เพื่อลดความเสี่ยงต่ออันตรายจากฟ้าผ่า ซึ่งอาจทำให้เป็นอันตรายต่อชีวิต ความเสียหายต่อสิ่งปลูกสร้าง หรือความล้มเหลวของระบบไฟฟ้า และอิเล็กทรอนิกส์สื่อสาร ซึ่งส่วนประกอบที่สำคัญของระบบป้องกันฟ้าผ่า ประกอบด้วย สาม ส่วนคือ ระบบตัวนำล่อฟ้า ระบบตัวนำลงดิน และระบบรากสายดิน โดยระบบตัวนำล่อฟ้าจะทำหน้าที่รับกระแสฟ้าผ่าโดยตรง เพื่อส่งผ่านไปยังดิน ซึ่งสามารถออกแบบได้ สาม วิธีคือ วิธีมุมป้องกัน วิธีตะข่าย และวิธีทรงกลมกลิ้ง ส่วนระบบตัวนำลงดินนั้น จะทำหน้าที่นำกระแสฟ้าผ่าที่ผ่าลงระบบตัวนำล่อฟ้า หรือหลักล่อฟ้า ลงสู่พื้นดินอย่างปลอดภัย ดังนั้น ระบบตัวนำลงดินจึงควรมีหลายเส้น และควรมีเส้นทางตรงและสั้นที่สุด เพื่อให้กระแสฟ้าผ่าถูกแบ่งไหลลงสู่ดิน เพื่อกันการเหนี่ยวนำของสนามแม่เหล็กไฟฟ้า และสุดท้าย ระบบรากสายดิน ซึ่งทำหน้าที่กระจายกระแสฟ้าผ่าลงสู่ดิน และถือเป็นส่วนที่สำคัญที่สุด เพราะการทำงานอย่างมีประสิทธิภาพของระบบป้องกันฟ้าผ่า ขึ้นอยู่กับการวางระบบรากสายดินที่ดี โดยถ้าติดตั้งในพื้นดินต้องลึกไม่น้อยกว่า ห้าสิบ เซนติเมตร และมีค่าความต้านทานดินต่ำกว่า สิบ โอห์ม
และทั้งหมดที่กล่าวมานั้น ก็เป็นการติดตั้งระบบ ป้องกันฟ้าผ่าที่ถูกติดตั้งตามบ้านเรือนและอาคารครับ ต่อไป หนึ่งจุดสอง แผนการพัฒนาปรับปรุงอุปกรณ์เครื่องมือเครื่องใช้ ให้ใช้ได้ และสอดคล้องกับสภาพการในปัจจุบัน อาทิเช่น เครื่องดับเพลิงเคมี ระบบสัญญาณเตือนภัย ระบบดับเพลิง ผจญเพลิง ทางหนีไฟ ป้ายบอกทาง ตัวอย่างเครื่องดับเพลิงแบบมือถือ หรือที่ต่างชาติเรียกว่า Fire Extinguishers จากภาพที่เห็นนี้ จะเป็นลักษณะถังแท่งแคปซูล โดยด้านบนจะเป็นลักษณะมีมือให้จับ และใช้กดฉีดน้ำยาที่อยู่ในถังออก พร้อมกับมีสายเพื่อไว้ให้จับเล็งไปยังจุดที่ต้องการฉีดดับเพลิงได้ และถ้าสังเกตที่ตัวถัง จะเห็นว่าแต่ละถังจะมีสีและลักษณะของถังที่แตกต่างกันออกไป นั้นก็เนื่องมาจาก สารหรือของเหลวที่บรรจุอยู่ในถังแต่ละสีนั้น มีชนิดของสารที่มีความสามารถในการดับไฟ หรือดับเพลิงแตกต่างกันออกไปครับ ตัวอย่างการติดตั้งเครื่องดับเพลิงแบบมือถือ โดยปกติจะมีมาตราฐานการติดตั้งอ้างอิงตาม วิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทย หรือ National Fire Protection Association ซึ่งสามารถสรุปได้ดังนี้ หนึ่ง ควรติดตั้งอยู่ใกล้กับทางออก ซึ่งสามารถหยิบใช้ได้โดยง่าย สอง กรณีที่ติดแบบแขวนผนังความสูงจากพื้นถึงส่วนด้ามจับหรือส่วนบนสุดของถังควรจะไม่เกิน หนึ่งจุดสอง เมตร เพื่อการหยิบเอามาใช้งานได้ง่าย สาม ถ้าวางกับพื้นควรมีฐานรองเพื่อยกสูงจากพื้นประมาณ สามสิบ เซนติเมตร เพื่อการหยิบจับที่ง่าย สี่ จุดติดตั้งถังดับเพลิงควรมีป้ายบอกตำแหน่งชัดเจนสะท้อนแสง หรือเรืองแสงในที่มืดได้ยิ่งดีเผื่อไฟดับจะได้มองเห็นได้ ห้า พื้นที่ใช้งานของแต่ละถังจะครอบคลุมอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อย ตารางเมตร หก การเข้าถึงถังดับเพลิงควรมีระยะไม่เกิน ยี่สิบสาม เมตร หรือ เจ็ดสิบห้า ฟุต เพื่อที่กรณีฉุกเฉินจะได้เข้าถึงและใช้งานได้อย่างรวดเร็ว โดยคิดตามทางเดินจริงๆของพื้นที่นั้นๆ เจ็ด การติดตั้งถังดับเพลิงไม่ควรมีอุปกรณ์ หรือสิ่งกีดขวางใดๆ มาบังทำให้ไม่สามารถใช้งานได้ แปด ควรมีป้ายติดเพื่อลงบันทึกการตรวจสอบคุณภาพของถัง เพื่อยืนยันว่าถังดับเพลิงยังสามารถใช้งานได้ตามปกติ ต่อไปเรามาดูคลิปวิดีโอตัวอย่างการติดตั้งถังดับเพลิงที่เหมาะสมกับจำนวนและพื้นที่กันครับ
ในพื้นที่ของเรานะครับควรติดตั้งถังดับเพลิงไว้กี่ถังถึงจะดีและเหมาะสมที่สุด สวัสดีครับ ถังดับเพลิงนะครับก็เป็นสิ่งของตัวหนึ่งนะครับที่จะช่วยเราในการที่จะป้องกันเรื่องของทรัพย์สินเรื่องของชีวิตเมื่อเกิดไฟไหม้ขึ้นมาได้ทีนี้นะฮะหลายคนอาจสงสัยว่าเอาแล้วพื้นที่ที่เราอยู่เนี่ยควรจะติดตั้งถังดับเพลิงสักกี่ถังถึงจะครอบคลุมและเหมาะสมที่สุดจริงๆแล้วถ้าเป็นในส่วนของอาคารขนาดใหญ่พื้นที่เยอะจะมีในส่วนของผู้ออกแบบงานระบบเนี่ยดีไซน์แบบไว้แล้วว่าในบริเวณนี้ต้องมีถังดับเพลิงกี่ถังนะครับซึ่งมันก็ทำให้สะดวกในการที่จะลดภาระเรื่องของการทำตรงนี้ได้ในบางครั้งเนี่ยเรื่องจำนวนเนี่ยอาจจะเป็นในส่วนของมินิมัมนะครับที่ถูกต้องตามกฎหมายก็จริงแต่ว่าอาจจะยังไม่ครอบคลุมในส่วนของพื้นที่จริงๆนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นนะครับผมก็มีข้อมูลนะครับประมาณสักสี่ข้อนะครับที่จะเป็นหลักพิจารณาเรื่องของจำนวนถังดับเพลิงนะครับแล้วก็การติดตั้งถังดับเพลิงอย่างมีประสิทธิภาพมากที่สุดนะข้อแรกเลยนะคือว่าถังดับเพลิงนะครับควรจะมีอย่างน้อยชั้นละหนึ่งถังไม่ว่าออฟฟิศเราหรือว่าบ้านเราเนี่ยจะมีกี่ชั้นก็ตามแต่นะครับเพราะว่าเราคิดตามครับถ้าสมมุติว่าเกิดไฟไหม้นะครับในชั้นที่ไม่มีถังดับเพลิงและเราต้องรีบวิ่งขึ้นไปเอาถังดับเพลิงนะครับหรือว่าลงไปเอาถังดับเพลิงชั้นที่มีถังอยู่นะครับถ้าเกิดไฟไหม้ค่อนข้างเยอะแล้วเนี่ยนะครับไฟมันจะลุกลามได้เร็วทำให้ถังดับเพลิงตอนนั้นอาจจะฉีดไม่ดับแล้วทีนี้พูดต่อไปว่าถ้าสมมติแต่ละชั้นเนี่ยมีขนาดไม่เท่ากันเนี่ยเราจะมีหลักยังไงนะครับถ้าเราดูแล้วว่าในชั้นเราเนี่ยจำนวนชั้นมันไม่ได้กว้างมากนะครับแค่ถังเดียวก็อาจจะพอใช่ไหมฮะก็แนะนำว่าควรติดตั้งถังดับเพลิงไว้บริเวณจุดกลางนะฮะแต่ถ้าสมมติว่าชั้นเราเนี่ยมีความกว้างมากนะฮะอาจจะลองดูที่ว่าอาจจะติดตั้งหัวแถวถังนึงนะครับท้ายแถวถังนึงหรือถ้าไม่พออาจจะตรงกลางสักถังนึงก็ได้นะครับพิจารณาดูว่าเราเข้าถึงถังดับเพลิงได้รวดเร็วไหมนะครับเพื่อเป็นประโยชน์ต่อตัวเองและก็ที่ทำงานของเรานะครับข้อที่สองนะครับเราต้องเห็นถังดับเพลิงได้ชัดเจนนะครับควรจะมีป้ายแสดงจุดติดตั้งถังดับเพลิงให้ชัดเจนและที่สำคัญเนี่ยคือเราต้องเข้าถึงอุปกรณ์ถังดับเพลิงได้ง่ายไม่ใช่ว่าเอาพวกโต๊ะเอาพวกตู้ที่ไม่ใช้แล้วนะครับมาตั้งบังจุดติดตั้งถังดับเพลิงนะครับจุดนี้มันทำให้เราเข้าถึงถังดับเพลิงลำบากและเมื่อเกิดเหตุขึ้นมาเนี่ยเราจะเสียโอกาสนะครับแล้วก็อาจจะเข้าถึงถังดับเพลิงไม่ได้เลยนะครับดังนั้นนะครับควรจะต้องเคลียร์นะฮะในจุดติดตั้งถังดับเพลิงเนี่ยให้มันมีความโล่งที่สุดนะครับข้อที่สามนะครับไม่ควรติดตั้งถังดับเพลิงให้มีความสูงจนเกินไปตามมาตรฐานแล้วเนี่ยจุดบนสุดของถังดับเพลิงนะครับห่างลงมาถึงพื้นเนี่ยไม่ควรสูงเกิน หนึ่งจุดห้า เมตรนะครับผมผู้ใช้งานบางคนนะครับมีความสูงไม่เท่ากันอาจจะมีปัญหาในการที่จะหยิบถังดับเพลิงมาใช้งานได้นะครับผมเพราะฉะนั้นถังดับเพลิงควรจะติดตั้งให้เหมาะสมกับคนใช้งานด้วยนะครับข้อที่สี่นะครับซึ่งเป็นข้อมูลข้อสุดท้ายที่ผมได้เตรียมมาให้ในวันนี้นะครับก็คือว่าเราควรจะมีการสำรวจรอบๆเราว่าเชื้อเพลิงที่อยู่รอบเราเนี่ยเป็นเชื้อเพลิงประเภทไหนและต้องซื้อถังดับเพลิงให้ตรงกับประเภทเชื้อเพลิงด้วยซื้อถังดับเพลิงมาผิดกับประเภทเชื้อเพลิงเนี่ยมันก็ทำให้เราฉีดไฟไม่ดับนั่นเองนะครับซึ่งมันอันตรายต่อคนใช้งานและก็เป็นการซื้อถังดับเพลิงโดยเปล่าประโยชน์เห็นไหมครับว่าทั้งสี่ข้อเนี่ยเป็นวิธีการสำรวจและก็เป็นสิ่งที่เราสามารถที่จะ ทำได้ด้วยตัวเองนะครับเราสามารถช่วยกันสอดส่องบริเวณที่เราอยู่เนี่ยเข้าถึงถังดับเพลิงหรือว่าอยู่ห่างจากถังดับเพลิงมากไหมถ้ามากก็แนะนำนะครับหาซื้อถังดับเพลิงให้อยู่ใกล้เราสักหน่อยหนึ่งนะครับเพื่อเราจะได้อุ่นใจเมื่อเกิดเหตุต้องใช้งานจริงๆเนี่ยเราก็สามารถเข้าถึงถังดับเพลิงได้ง่ายและสามารถใช้งานถังดับเพลิงได้อย่างทันท่วงทีครับผม